สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและก็พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะตอนนี้ยืนยันในส่วนของการประชุมบอร์ดธกสนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าหากเป็นไปตามคาดแล้วก็แผนการนำตารางการจ่ายเงินไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองของธกสและก็สนะอนุมัติการจ่ายเงินออกมาและก็ยืนยันนะคะในส่วนของเงินพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินยี่สิบไร่รอบสองซึ่งจะมีการโอนในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ตามแผนการจ่ายแน่นอนค่ะภาคเหนือภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่าง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ได้เงินแน่นอนตามมาด้วยอีสานบนอีสานล่างภาคกลางภาคใต้และก็ตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะหากเป็นไปตามแผนที่มีการประชุมบอร์ดธกสในวันนี้พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้รับเงินแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวทางธกสเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้มีการยืนยันจากแหล่งข่าวนะคะว่ามีการสรุปประชุมบอร์ดแล้วก็นำแผนการจ่ายเงินของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองหรือเราเรียกว่าค่าบริหารพัฒนาคุณภาพข้าวนี่แหละค่ะซึ่งสูงสุดไม่เกินยี่สิบไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนซึ่งก่อนหน้านี้นะคะมีแผนการจ่ายของทางจังหวัดศรีสะเกษที่จะมีการโอนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ออกมาแล้วแต่วันนี้มีการประชุมบอร์ดธกสแล้วก็นำแผนการจ่ายของทั่วประเทศเข้าไปที่ประชุมด้วยหากเป็นไปตามคาดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้รับเงินแน่นอนค่ะซึ่งภาคที่จะได้รับการจ่ายก่อนครั้งแรกเลยนะคะคือคุณผู้ชมก็คือภาคเหนือมีทั้งภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่างจะได้รับการโอนเงินแรกก่อนเพื่อนเลยน่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่และก็อุตรดิตถ์ถ้าหากเป็นไปตามแผนที่นำเสนอเข้าที่ประชุมในวันนี้นะคะแล้วก็ตามมาติดๆด้วยจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั่นก็คืออีสานตอนบนซึ่งจะได้รับการโอนวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีสานตอนบนมีจังหวัดอะไรบ้างก็จะมีหนองคายนครพนมมุกดาหารสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยจังหวัดขอนแก่นแล้วก็จะมีในส่วนของ ชัยภูมิมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดแล้วก็บึงกาฬนะคะคุณผู้ชมในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาด้วยอีสานตอนล่างค่ะอีสานตอนล่างนี้จะมีการโอนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีสานตอนล่างนะคะก็จะมีชัยภูมิสุรินทร์บุรีรัมย์ยโสธรนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมเป็นอีสานตอนล่างนะคะแล้วก็ตามมาอีกที่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ มีภาคกลางและก็ภาคใต้ค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของภาคกลางนะคะก็จะมีสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพนครนายกนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครและสมุทรสงครามค่ะรวมไปถึงภาคใต้นะคะรวมไปถึงภาคใต้ทั้งหมดที่มีการแจ้งปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะได้รับเงินในส่วนของไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองเลยค่ะคุณผู้ชมในส่วนของภาคเหนือตอนล่างก็จะโอนนะคะวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ยินดีด้วยกับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวที่จะไรผิดพลาดนะคะการโอนเงินชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินยี่สิบไร่รับสูงสุดครัวเรือนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเริ่มโอนยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ได้ไม่พร้อมกันภาคไหนได้ก่อนเรามาติดตามวันนี้ถ้าหากเป็นไปตามเงื่อนไขตามแผนการจ่ายที่ชงเข้าการประชุมบอร์ดธกสวันนี้ยินดีกับพี่น้องชาวนาเลยรีบนำข้อมูลข่าวสารมาบอกค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานแซ่บเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ